สวัสดีครับวันนี้ร้านไชยชนะจันทบุรีนะครับจะมาสาธิตเครื่องทำน้ำแข็งชนิดตัวสูง นะรุ่นนี้2ใบมีดครับผมทำให้น้ำแข็งละเอียดนะฮะขาล่างเป็นสแตนเลสความสูงของเครื่องเนี่ยสามารถจะเอาชามโฟมรองลงไปได้วางไปได้เลยปั่นน้ำแข็งครับปุ๊บลงถ้วยเลยออกขายได้เลย และรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของตอนนี้ นะฮะและที่โดดเด่นของเครื่องนี้ก็คือความสูงของเครื่องและขาที่เป็นสแตนเลส ถ้าเป็นรุ่นถูกขาเป็นพลาสติกง่ายต่อการแตกหักอันนี้เป็นสแตนเลส จะมีความทนทานสูงกว่า งานหนักงานหนักได้สบายมากนะครับผมต่อไปผมจะเริ่มสาธิตแล้วนะครับว่า ความเร็วและความละเอียดของเครื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ มาดูนะครับเอาละครับผมเปิดเครื่อง แป๊บเดียวหมดแล้วนะครับผมยังอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่ นะครับผม น้ำแข็งที่ได้นะครับละเอียดนะครับเป็นฝอยนะครับผม ละเอียดมากเลยครับผมมี2ใบมีดนะครับผมใช้ดีมากนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะครับผมสนใจก็ดูเบอร์หน้าเว็บได้เลยนะครับติดต่อได้เลยครับผมราคามีแจ้งไว้แล้วครับ สวัสดีครับ